下一个呢，翡翠面 อันนี้ก็ตรงๆเลยคือเมี่ยนเป็นพวกบะหมี่ใช่ไหมคะ แล้วก็翡翠เนี่ยเป็นชื่ออัญมณีก็คือเป็นหยกนั่นเองหลายคนบอกยี่เอายี่ก็ใช้ได้นะคะ翡翠面ก็คือเป็นหมี่หยกนั่นเอง ถ้าไป เอ็ม เค นะ หรือไปร้านโคคาซุกี้ พวกร้านสุกี้ ร้านชาบูที่เป็นแบบชาบูจีนนะ หนูก็ต้องท่องคำว่า翡翠面ไปก่อนเลยนะเออจะได้พูดกับเขารู้เรื่องนะคะ คราวนี้ต่อมาอันนี้ค่ะ火锅和烧烤อันไหนคืออะไรบ้าง火锅คือสุกี้นะคะ แต่เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าตัวหัวตัวเดียวแปลว่าอะไรกัวแปลว่าอะไร มันมีที่มาที่ไปแล้วมันมีหลักการจำของเขาอยู่นะหัวกัวที่แปลว่าสุกี้เนี่ยหัว是什么意思หัวแปลว่าไฟใช่คือไฟแบบไม่ใช่ไม่ใช่เตี้ยนที่ไฟฟ้านะหัวก็คือแบบไฟที่แบบพึบๆแบบจุดไฟแบบนี้นะคะ ส่วนกัวนะคะกัวเนี่ยแปลว่าหม้อกัวแปลว่าหม้อหม้อผัดหม้อต้มอะไรเนี่ยคนจีนใช้คำว่ากัวตัวเดียวเลยนะคะ คราวนี้ก็หัวกัวก็คือเป็นหม้อไฟ คือโบราณเนี่ยคือมันเป็นหม้อที่ต้องใส่ไฟตรงกลางจริงๆ เขาก็เลยเรียกหัวกัวนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถึงจะไม่ได้ใช้หม้อแบบนั้น不是真正的用那种古老的火锅了，现在已经用那种电锅了是吧？ตอนนี้ใช้เป็น电锅คือหม้อไฟฟ้าแล้ว แต่ก็ยังคงเรียกว่าหัวกัวสุกี้เหมือนกันนะคะ那么烧烤是什么意思呢？烧นะคะก็คือเผานะคะ烧ก็คือเผาเข่าก็คือย่าง烧烤คือเผากับย่าง ก็เป็นบาร์บีคิวหรือที่เรากินกันนะปิ้งย่างหมูกระทะอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็จะเรียกกันว่า烧烤ไม่ว่าจะเป็นเช่นเราไปกินที่อะไรนะคะ ไม่ได้ไปกินนานแล้วอะบาร์บีคิวพลาซ่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรืออย่างเช่นหมูกระทะอะไรพวกเนี้ยก็เรียกว่า烧烤都叫做烧烤。我们今晚吃烧烤好吗？听懂吗？今晚就是คืนนี้我们คือพวกเรา吃烧烤ก็คือกินบาร์บีคิวอ่ะพวกเรากินบาร์บีคิวคืนนี้ดีไหม好吗นะคะ อยากกินมากเลยอ่ะ很想吃烧烤จริงๆนะคือ火锅นี้ทำเองที่บ้านได้今天下午老师也吃了火锅今天下午老师也吃了火锅วันนี้ตอนบ่ายนะคะเราก็กินที่在家里自己做ก็ทำเองที่บ้านเนี่ยแหละค่ะง่ายๆแต่ว่า烧烤เนี่ย不会做ทำไม่ไม่ค่อยเป็นแบบแล้วอีกอย่างนึงคือไม่มีไอ้ที่ย่างด้วย <laughs> นะคะ